สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ อยู่กับอูเอ็ม ส.เจริญการช่างโรงงานผลิตคราดติดรถไถวันนี้ก็มาบริการนะครับ ติดตั้งคราดติดผานพวนอยู่ที่ บ้าน ซ่งนะครับตำบลหัวแกอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ตัวนี้ก็เป็นคราดติดผาน พวนรถไถเป็นคุณสุมิตรครับ ตัวนี้ก็เป็นรถไถคูโบต้า L5018 SP ครับ ตัวนี้ก็ผาน DH246F ตรงรุ่นครับสำหรับคาดของเราก็คือ ตัวนี้มาถึงก็คือติดตั้งได้เลยครับ ไม่มีเจาะรูหรือเชื่อมอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับคาดตัวนี้ก็สเปคเดียวกันกับตัว L5228 ที่เราไปติดตั้งนะครับ ลูกค้าท่านแรกอยู่ที่อำเภอพลนะครับตอนนี้ก็ลูกค้าท่านที่2ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาออกมาบริการติดตั้งนะครับ คราดติดผานให้กับลูกค้าเท่าไหร่ส่วนมากนะครับ ตอนนี้ก็คืองานค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ผมก็ส่วนมากก็จะส่งคาดนะครับ ไปตามไปกับขนส่งนะครับ ลูกค้าก็คือติดตั้งเองนะครับ วันนี้ผมก็มาให้ดูนะครับ มาถ่ายคลิปการติดตั้งให้ดูนะครับสำหรับ L50 L50 L40 นะครับ หรือรุ่นไหนๆนะครับ ติดตั้งเหมือนกันแบบนี้ ทุกตัวครับที่เราส่งไปนะครับคร่าวๆก็คือแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของการติดตั้งว่า คลิปนี้ก็จะมาให้ดูว่า ในส่วนของการปรับ ผานนะครับ ให้ใช้งานกับคาดนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจผิดเวลาติดตั้งว่าดึงคาดลงมาแล้วทำไมคาดไม่ถึงพื้นนะครับ ก็จะเจอปัญหานี้ก็ลูกค้าก็ค่อนข้างหลายท่านอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปในส่วนของการติดตั้งว่าเราต้อง ปรับตรงไหนบ้างนะครับ คาดมันถึงจะถึงพื้น แล้วก็มาให้รายละเอียดครับทำไมเราต้องทำขาเนี่ยให้มันตรงสเปคกับใบผานนะครับ แล้วก็การดึงของสปริงนะครับ เราก็เซตมาจากโรงงานให้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนัก เราก็เซตมาให้จากโรงงานนะครับ ไม่ให้หนักรถ ไม่ให้มีผลกับฝาไฮนะครับ ที่มันจะรับแรงโหลดเกินแล้วมันก็จะแตกเสียหายนะครับของลูกค้าแล้วก็ตัวโครงผานเนี่ยเรามาถึงก็คือขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ ไม่มีการ แก้ไขอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือโครงผานเดิมๆโครงผานจากที่ลูกค้าปรับเอาไว้ครับ วันนี้ก็ พื้นที่ให้ทดลองไถน่ะไม่มีครับ เพราะว่าส่วนมากแถวนี้ก็คือเสร็จนาเกือบจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็บางท่านก็บอกว่า ช่างทำไมไม่ไปไถที่หญ้ารกๆหน่อยทำไมไถที่มันเรียบอยู่แล้วก็ไปไถเพิ่มทำไมครับ บางครั้งเราลงไปหน้างานไปหาลูกค้าเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่มีพื้นที่ให้ไถนะครับ แต่เราก็อยากที่จะลองให้ลูกค้าดูนะครับ พื้นที่เนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้อำนวย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ ไม่ได้นัดหมายไม่ได้แบบว่าลูกค้าเตรียมพื้นที่ให้เราทดลองเตรียมพื้นที่นี้คือเราไม่มีพื้นที่ให้ทดลองก็ไม่เป็นไรครับบางครั้งมันผมก็เลือกไม่ได้ครับพื้นที่ที่มันเรียบๆอยู่แล้วทำไมต้องไปไถคาดไปไถวางคาดทำไมนะครับลูกค้าก็ไม่มีพื้นที่ให้เราทดลองนะครับอยากจะลองตรงนี้ผมก็ตามใจลูกค้าก็ลองได้เลยไม่มีปัญหาครับ เนาะบางครั้งก็อยากจะให้เข้าใจทีมงานด้วยครับบางครั้งผมถ่ายคลิปไปพื้นที่มันเรียบอยู่แล้วจะไปวางคาดทำไมไม่มีประโยชน์ ครับเราก็มันก็ บอกไม่ได้ครับเพราะว่าเวลาผมลงไปหน้างานผมก็ไปดูงานที่เราผลิตออกไปเนี่ยเราส่งงานไปให้ลูกค้าเราก็มาติดตามมาดูแบบนี้ครับมาทำคลิปมาทำการคลิปการปรับการตั้งคาดให้กับพี่น้องได้ดูกันว่าสั่งจากอู่ช่างเอ็มไปไม่ต้องห่วงว่าจะใช้งานเป็นยังไงเนาะทำอยู่ที่โรงงานไม่ได้ออกมาดูลูกค้าเลยว่าการใช้งานเป็นยังไงการปรับเป็นยังไงไม่เห็นมาบอกลูกค้าเลยนะครับวันนี้ผมอะลงคลิปไปค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพันคลิปครับในส่วนของในช่องไม่ว่าจะเป็น ขอนแก่นอุดรนะครับ มหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนะครับผมก็ไปค่อนข้างเยอะมากนะครับแถวโซนอีสานนะครับผมไปเกือบทุกจังหวัดนะครับนอกเหนือที่อย่างเป็นบึงกาฬอุบลแบบนี้คือไกลเกินผมก็ไม่ได้ไปนะครับวันนี้ก็มาบริการติดตั้งนะครับคาดให้กับลูกค้าถึงที่บ้านครับ คันแรกผมติดตั้งไปก็คือ L5228 ตัวนั้นก็คือลูกค้าออกรถใหม่ครับ ใช้งาน 14-15 ชั่วโมงครับก็มาให้คำแนะนำการติดตั้งการปรับตั้งนะครับเดี๋ยวผมลงคลิปเต็มให้ดูครับ L5228 ก็คือเราไปทดลองมาแล้วนะครับส่วนคลิปนี้ผมจะให้ดูนะครับ คาดที่เราติดตั้งนะครับเราจะดูตรงไหนนะครับอันดับแรก ให้เราเล็งฝั่งขวาครับ มันจะอยู่ในแนวขอบยางล้อรถด้านนอกครับ ผมส่งคาดไปก็จะพับไปแบบนี้อย่าเพิ่งดึงคาดออกนะครับให้เรานะครับกะตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะแล้วก็ด้านล่างก็คือใส่ตัวน็อตใส่ตัวประกับล็อกด้านล่างแบบนี้ครับร้อยน็อตขึ้นมาหาขาคาดด้านบนได้เลยแต่ตัวนี้เราจะได้ขยับตัวนี้นะขาเขี่ยดินเนี่ยขยับเข้ามาหาผานอีกครับอย่าให้มันไปโดนขาคาดตรงนี้ครับ เพราะว่าระยะมันลงจะไม่เท่ากัน นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ติดตั้งได้เลยครับตัวนี้ก็คือขันน็อตล็อกได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ลูกค้าที่ติดตั้งเองแล้วบอกว่าคาดมันลอยสูงเป็นเพราะอะไรนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งที่จะให้เล็งก็คือตรงนี้ครับนี่บริเวณ ด้านหลังของผานนะครับนี่ให้มันตรงกับตัวแนวคาดด้านบนนี่ จะประมาณนี้ครับนี่ เดี๋ยวให้ช่างเขาดึงลงให้ดูนะครับตัวนี้ก็คือปรับเดิมๆเลยจะเห็นได้ว่าแขนกลางเนี่ยมันขันเข้าไปเยอะครับขันเข้าไปเยอะแล้วหน้าผานมันจะคว่ำลง ครับเห็นไหมครับ พอหน้าผานมันคว่ำลงแล้วเป็นยังไงครับนี่คาดมันลอยจากพื้นแบบนี้เลย ครับแล้วลูกค้าก็ โทรมาหาช่างคาดไม่ถึงพื้นเลยไม่เห็นทำผิดมาหรือเปล่านะครับผมก็ได้อธิบายไปค่อนข้างหลายคลิปวันนี้ก็มาให้รายละเอียดแบบกระจ่างชัดเจนนะครับตัวนี้ถ้ามันไม่ถึงพื้นแบบนี้ขาเนี่ยเราเซตมาให้ตามใบผานไม่ให้มันกดเยอะถ้ามันไม่ถึงพื้นแบบนี้เราก็มาคลายแขนกลางนี่ เดี๋ยวคลายแขนกลางออกให้ดูเลย คลายออกแบบนี้ครับ นี่ครับ คลายออกแบบนี้ให้โครงผานเนี่ยครับโครงผานตรงนี้ครับนี่ ให้มันอยู่แนวตั้งฉากครับไม่ให้หน้ามันดึงเข้าไปด้านในไม่ให้มันหงายท้องลงมา นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับนี่ ไอ้ขาเนี่ยเราเซตให้ก็คือไม่ให้มันกดเยอะครับเพื่อจะไม่ให้มันหนักรถนะครับ นี่ครับพอเราคลายแขนกลางเสร็จนี่คาดมันก็เกือบถึงพื้นแล้วข้างหลังถึงพื้นแล้วตัวนี้ก็คือเป็นตัวปรับนะตัวปรับฟันคาด ถ้าจะให้มันลงเยอะก็ปรับรูหนึ่งได้เลยก็คือมันจะกดเยอะกว่านี้แต่ตัวนี้ก็คือเราตั้งมารูกลางเนี่ยให้มันกดพอดีครับไม่ให้มันหนักรถ ขาที่เราเซตมาให้เนี่ยก็คือโครงผานมันต้องตั้งฉากนะครับ โครงผานมันต้องตั้งฉากมันถึงจะถึงพื้นนะครับคาดของผมจะไม่เหมือนเจ้าอื่นนะจะไม่กดแบบว่ากดเยอะเลยนะครับตัวนี้ก็จะกดแบบว่าพอดีนะครับกดพอดีไม่หนักรถนะครับแล้วก็สปริงเนี่ยมันจะไม่ได้ทำงานเลยนะ เนี่ย สปริงมันจะไม่ได้ทำงานเลยครับนี่เห็นไหม สปริงมันจะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ทุกเจ้าครับลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าช่างทำขามาผิดตรงรุ่นหรือเปล่านะครับถ้าเราไม่ไถลงหาพื้นคาดมันจะไม่กดพอเราไถปุ๊บนะครับผานมันกินดินนะครับคาดมันก็จะกดต่ำกว่านี้ เดี๋ยวช่างดึงลองดึงคาดออกมาดูสิครับ ดึงคาดออกมาด้านหลังดูสปริงมันจะทำงานไหมเนี่ย นี่ครับเราไถปุ๊บคาดมันก็จะกดเข้าไปด้านในสปริงมันก็จะดึงเข้าไปด้านในครับมันจะทำให้พื้นที่เรียบนะครับแล้วก็กดดินให้แตกนะครับวางแบบนี้ ไม่ทำงานครับเพราะว่าผม เซตขามันเนี่ยไม่ให้มันดึงเยอะไม่ให้มันกดรถไม่ให้มัน ต้านรถเกินไปนะครับอันนี้คือสูตรทางร้านเลยนะครับไม่เกี่ยวว่าผมซื้อจากเจ้านู้นเจ้านี้มาวางลงแบบนี้แล้วคาดมันดึงแบบนี้เลยนะครับอันนั้นคือก็แล้วแต่เขาเซตมายังไงแต่ของผมก็คือผมจะเซตให้ไม่ให้มันกดรถนะครับไม่ให้มันอยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าเมื่อไหร่เราไถลงหาดินหาพื้นนะครับ ฐานไถมันจะกดดินลงนะครับคาดมันถึงจะดึงแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ก็คือสปริงเราก็ตั้งให้อยู่ในระยะที่เราเซตมาจากโรงงานนะครับ ประมาณนี้ครับ คาดถึงพื้นไม่ถึงพื้นดูที่แขนกลางครับดูที่แขนกลางแขนกลางตรงนี้ก็คือตั้งฉากแล้วเห็นไหมครับนี่ เสมอกับตัวรถแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันตั้งฉากแบบนี้แล้วกรณีที่เรา คลายแขนกลางออกมาเยอะจน ตรงกลางของผานเนี่ยมันหงายท้องลงไปนะครับคราวนี้คาดมันก็จะลงเยอะแล้วคราวนี้พอลงเยอะเป็นไงมันก็จะอุ้มดินครับคานตัวนี้มันจะอุ้มดินมันจะคาดไม่สวยนะครับ ก็คือถ้าจะให้คาดสวยก็คืออย่าให้ตรงนี้มันอุ้มดินนะครับ ให้อันดับแรกก็คือดูตรงกลางเป็นหลักอยู่แล้วครับนี่ให้มันอยู่ในแนวตั้งฉากครับถ้าคาดมันไม่อุ้มดินมันก็จะปล่อยดินออกสม่ำเสมอ แล้วก็มันก็จะคาดสวยนะครับมีประมาณนี้ครับในส่วนของคาดของเราการตั้งก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ติดตั้ง2ท่านแล้วก็งานที่พร้อมส่งอยู่ที่โรงงานก็หลายท่านแล้วก็ลูกค้าที่สั่งจองมาล่วงหน้าก็หลายท่านผมก็จะพยายามนะครับทำส่งให้ ใช้งานให้ทันทุกท่านนะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะได้นะครับมีรถใหม่ออกรถใหม่นะครับใครที่กำลังเล็งๆอยู่ว่าช่างเอ็มอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนนะครับร้านอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามนะครับโทรสอบถามได้เลยนี่สติ๊กเกอร์ด้านบนครับ 0887478136 นะครับได้ของมาก็คือขันน็อตล็อกอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวทีมงานพับขึ้นครับ ตอนนี้เราใช้งานก็ดึงลงแบบนี้ครับส่วนไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นนะครับ พับขึ้นแบบนี้ครับนี่ คาดก็จะอยู่แบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับการเซตการอะไรก็คือทำให้ตรงรุ่นนะครับไม่โผล่ซ้ายโผล่ขวายื่นซ้ายยื่นขวาครับพอดีเลยนะครับตัวขาตัวอะไรก็คือตัดให้ตรงรุ่นนะครับถ้าเป็น L40 ก็จะเล็กลงกว่านี้ครับ L50 ก็จะใหญ่ขึ้นมา M6240 MU57 ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับสเต็ปคาดก็ทำให้ตรงรุ่นนะครับมาถึงติดตั้งได้เลยครับตัวงานดามงานอะไรก็เป็นแบบนี้ครับนี่ด้านล่างนี่เป็นเหล็กรางครับ2ชั้นนะเหล็กราง2ชั้นด้านบน6มิลด้านล่าง6มิล12มิลครับส่วนการซับก็ซับตั้งแต่นี่ครับนี่มาถึงบูชใหญ่แบบนี้เลยนะครับเปิดบูชใหญ่แล้วก็เหล็กด้านบนก็เป็นเหล็กหน้าเดียวกันครับ การปรับระดับการเซตสปริงอะไรก็คือทำให้ตรงรุ่นไม่ต้องหาอะไรมาล็อกครับตัวนี้ก็คือถ้ามันจะเด้งออกแบบนี้ไม่มีทางว่ามันจะร่วงลงเองครับมันจะมีสปริงตัวนี้ดึงเอาไว้อยู่ครับนี่ ครับใช้งานก็ถ้าไถพรวนรอบแรกก็ไถได้เลยไถพรวนรอบแรกลูกค้าจะปรับผานแบบไหนก็ได้แต่ถ้ารอบ2ก็คือปรับตามที่ผมพูดเบื้องต้นมานะครับก็คือต้องปรับแบบนั้นนะครับอย่าให้คาดมันลงหาพื้นด้านหลังเยอะจนมันลากดิน ดึงดินกวดดินเกินไปนะครับต้องดึงแขนกลางขึ้นไปอีกให้มันคาดมันลงพอสม่ำเสมอมันถึงจะสวยนะครับก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับอู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ